กราบสวัสดีครับพี่น้องเครื่องเสียง High-End ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ AudioNice ครับเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าผมกำลังจะมาชี้เป้า ลำโพง Active ที่ดีที่สุดแห่งปีเลยนะครับ ต้องเรียกว่าอย่างนั้นเลย เพราะตรงหน้าของผมนั้นก็คือ ลำโพงไร้สายของ KEF แอล เอส ห้าสิบ Wireless ทู นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ต้องบอกว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่มีประวัติเทคโนโลยีอันยาวนานมากกว่า ห้าสิบ ปี เรียกว่าหนึ่งชั่วอายุคนเลยก็ว่าได้ และที่สำคัญเป็นแบรนด์อังกฤษด้วยนะครับ เรียกว่าคุณภาพเสียง ที่ผมกำลังจะเล่าสำหรับลำโพงคู่นี้ วันนี้ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาด เพราะว่าเขาคือลำโพงไร้สายที่ผมกล้าการันตีว่าดีที่สุดในชั่วโมงนี้ และราคาจับต้องได้ไม่สูงจนเกินไปนะครับ เกินราคาอีกด้วยนะฮะ เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับ KEF แอล เอส ห้าสิบ Wireless ทู ตัวนี้นะครับ โอ้เรียกว่าฟังก์ชันแบบครบครันเล่นง่าย ต้องยอมรับนะครับว่ากระแสในตอนนี้ของนักเล่นเครื่องเสียงทั้งต่างประเทศและในบ้านเรา โอ้ตื่นตัวในเรื่องของการเล่น Streaming Music มากๆนะครับ เล่นผ่านแอปนี้นะฮะ เรียกว่าไม่มีใครนะครับที่ชั่วโมงนี้ไม่หันมาสนใจเล่นสตรีมเมอร์นะครับ KEF แอล เอส ห้าสิบ Wireless ทู ตัวนี้นะครับ มีความพิเศษเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ นอกจากจะมีสตรีมเมอร์ในตัวแล้วยังมี DAC คุณภาพ High End อยู่ในตัวอีกด้วย ตัวนี้นะครับพิเศษที่สุดผมถึงบอกว่าเนี่ยชี้เป้าเลยนะฮะสำหรับ KEF แอล เอส ห้าสิบ Wireless ทู รุ่นใหม่ตัวนี้ เพราะว่าเขาให้กำลังแรงขับนะครับสูงถึง เจ็ดร้อยหกสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส เลยนะครับ ต้องเรียกว่าสูงกว่ารุ่นเก่าๆเนี่ยหลายเท่าตัวเลยนะครับ และที่สำคัญนี่คือลำโพงที่เป็นแบบ Active ครับ โอ้นะฮะต้องเรียกว่าเป็นอุดมคติในการเล่นลำโพงคู่คู่หนึ่งเลยนะครับ ในการมีแอมขับแบบ Bi-Amp ครับนะฮะซึ่งเขาแยกแอมขับนะครับ ซึ่ง Tweeter นะครับจะใช้แอมแบบ Class เอ บี ถึง หนึ่งร้อย วัตต์ต่อข้าง และ Woofer นะครับจะใช้แอมแบบ Class D ครับ โดยให้กำลังขับถึง สองร้อยแปดสิบ วัตต์ต่อข้างครับ เรียกว่าการเล่นแบบ Bi-Amp แบบนี้นะครับ โอ้นักเล่นเครื่องเสียงระดับ High End Super High End เขานิยมเล่นกันเป็นอย่างมากนะครับ นั่นถึงทำให้ลำโพงคู่นี้มีคุณภาพเสียงที่สูงนั่นเองนะครับ ถ้าย้อนไปอดีตนะครับ หลาย ๆ ท่านจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ KEF แอล เอส ห้าสิบ นะครับค่อนข้างโด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับ แต่สมัยก่อนจะเป็นลำโพงแบบ Passive ต่อมานะครับก็พัฒนาเป็นลำโพงเล่นแบบ Active นั่นหมายถึงมีแอมในตัวนะครับโหสมัยก่อนก็เรียกว่าได้รับความนิยมนะครับ อย่างยิ่งนะฮะ แต่ณวันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่า แอล เอส ห้าสิบ นะครับเขามี High Technology ใหม่ นะครับที่เรียกว่า Meta ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับพัฒนามาแล้วเป็น แอล เอส ห้าสิบ Wireless รุ่นที่ สอง นะครับนะฮะเป็นแบบ Meta Meta ย่อมาจาก Meta Material Absorption Technology นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่านี่คือเทคโนโลยีใหม่ ขยายความเรื่องของ Meta นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ความพิเศษของลำโพงคู่นี้ ภายในนะครับจะถูกจัดวางวิเคราะห์วิจัย อาร์ แอนด์ ดี อย่างพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าในระบบ Meta เขาจะใช้ Transmission line นะครับ หมายถึงอะไรครับ หมายถึงจะมีการสลาย vibration นะครับ แรงสั่นสลาย resonance โอ้โห เรียกว่าลำโพงที่แพงๆ ระดับ High End สูงๆ เนี่ย จะใช้เทคโนโลยีแบบนี้นะครับผม ซึ่งในราคาไม่ถึงแสนเนี่ย หาแทบจะไม่มีนะครับ และ KEF แอล เอส ห้าสิบ Wireless ทู ตัวนี้ทำมาให้เรียบร้อยแล้วกับ Meta Technology นั่นเองนะครับ การเล่นเครื่องเสียงนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของสัญญาณเสียงเนี่ย เราก็มักจะรู้อยู่แล้วว่าภายในตัวตู้มักจะมีสัญญาณรบกวน แต่ว่าระบบนี้เนี่ยเขาได้มีนักวิเคราะห์วิจัยมาแล้วนะครับ ว่ามีความแม่นยำสูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และการันตีด้วยนะครับว่าความซับซ้อนของเสียงนะครับในการสลาย resonance เนี่ยสามารถทำได้แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่คือเสน่ห์ที่ KEF แอล เอส ห้าสิบ Wireless ทู ตัวนี้นำมาให้แล้วในวันนี้นะครับ นี่คือลำโพงระดับ High End นะครับ ผมถึงบอกว่าลำโพงไร้สายในตอนนี้ ถ้าให้เราให้คะแนน สิบ เต็ม สิบ ร้อย เต็ม ร้อย นะครับ นั่นคือ KEF แอล เอส ห้าสิบ Wireless ทู เลยครับ ลำโพงไร้สายที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับผมนะหลายท่านทราบกันอยู่แล้วว่านี่เป็นลำโพงที่อังกฤษนะครับที่ใช้เทคโนโลยีแบบ Uni-Q ซึ่งตัวนี้ Uni-Q เป็น Gen ที่ สิบสอง แล้วนะครับนะครับมากกว่า ห้าสิบ ปีนะครับผม ตัวนี้ไม่ใช่แค่มีแอมป์มีสตรีมเมอร์ในตัวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับจะมี DAC ด้วยที่รองรับ sampling rate นะครับได้สูงถึง สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์นะครับและรองรับระบบ High Resolution นะครับที่ ยี่สิบสี่ บิตทับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์นะครับ และสำหรับคนที่ต้องการคุณภาพสูงสุดสำหรับลำโพง KEF แอล เอส ห้าสิบ Wireless ทู ตัวนี้ผมแนะนำให้ต่อเล่นแบบสายแลนแต่สำหรับใครที่ต้องการสะดวกแค่ผมฟังแบบแค่ Wi-Fi นี่ผมว่าเสียงนี้ก็แบบกริบมากเลยนะฮะ ก็เล่นแบบ Wi-Fi ผมว่าก็โอเคมากๆแล้ว เพราะว่าได้ความละเอียดถึง สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์นะครับ เรียกว่าใครที่เล่น Wi-Fi นี่ก็เหลือๆแล้วนะครับสำหรับคุณภาพ High End แบบนี้นะครับ แค่เล่น Wireless เนี่ยคุณก็จะได้คุณภาพที่สูงเอาซะมากๆแล้วนะครับสำหรับคนที่ต้องการคุณภาพเสียงสูงสุด หรือใครอยากสะดวกสะดวกเล่นแบบ Bluetooth นะครับเขาก็รองรับไว้ที่ ยี่สิบสี่ บิตทับ เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ต้องบอกว่าสูงมากๆนะฮะพี่น้องครับ รองรับ ดี เอส ดี โอ้ นะฮะ เล่นไฟล์นี่แบบ ดี เอส ดี นี่ต้องเรียกว่าละเอียดแบบแทบจะเหมือนดนตรีจริงๆ หรือออกมาจากห้องอัดจริงๆเลยนะครับ ตัวนี้จะให้ความเป็น musical เป็นอย่างมากนะครับ และมี Music Streaming นะฮะที่ครบถ้วนนะครับ รองรับในทุกๆแพลตฟอร์ม นอกจากนั้นนะครับยังสามารถเล่นแบบ Multi Room ก็ได้นะครับ หมายถึงสามารถเชื่อมต่อนะครับกับชุดลำโพงในห้องต่างๆ ภายในบ้านได้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องเป็นลำโพงยี่ห้อเดียวกันเป็น KEF จะเป็นลำโพงยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ KEF รุ่นนี้นะครับเขาสามารถนำเข้าไป Match Multi Room กับยี่ห้ออื่นๆได้ และที่สำคัญนะครับก็จะรองรับระบบ AirPlay ทู ด้วยนะครับทำให้เราสะดวกสบายในการเล่น Streaming Music ผ่านมือถือได้ง่ายดายอีกด้วยนะครับ โดยเฉพาะหลายคนถามบอกว่า โอ้ ลำโพงที่อ่านค่า bitrate ได้สูงขนาดนี้ รองรับ เอ็ม คิว เอ หรือไม่ ตอบ KEF แอล เอส ห้าสิบ Wireless ทู ตัวนี้รองรับ เอ็ม คิว เอ และก็ระบบ Roon Roon Ready ด้วย โอ้โห เป็นไงฮะ ผมบอกแล้วไม่ธรรมดา เดี๋ยวช่วงท้ายรายการของเราตอนนี้ เราจะมีเสียงให้ฟังกันด้วยนะครับ ผมบอกเลยครับว่าชอบมากๆนะครับ ส่วนตัวผมใช้มาประมาณ หนึ่ง เดือนเศษๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ที่นำมาทดสอบแล้วมาลองใช้ ต้องบอกว่าเหมือนกับลำโพง High-End ที่มีแอมป์ดีๆตัวหนึ่งเลย เรียกว่าให้คุณภาพสูงเกินราคาจริงๆครับ และ KEF เขาขึ้นชื่อมานานอยู่แล้วนะฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าผมจะเล่นเครื่องเสียงผมต้องหาแอมป์ดีๆมา matching แต่ KEF เขาการันตีแล้วครับว่าเขา matching ดี ไม่ใช่แค่บริษัทการันตีครับ แต่ตัว AudioNice เองนะครับ เรากล้าการันตีเลยครับว่ามี Amplifier ที่ matching และให้กำลังขับได้สูง แล้วก็ให้ค่าทุกย่านความถี่ที่แบบว่าครบถ้วนนะครับ เสียงเบสนี่ผมบอกเลยครับ มาแบบอิ่มแน่นเป็นตัวโน้ตนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับต่างๆนะครับ ก็จะแบบให้รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆได้ดีนะครับ แล้วก็ให้ความสมจริง โดยเฉพาะเครื่องเป่าเสียงร้องเนี่ยเขาขึ้นชื่อเลยนะครับ เห็นตัวแบบไม่ใหญ่ประมาณนี้นะครับ เสียงเบสนี่ผมบอกเลยว่าเหมือนลำโพงตั้งพื้นดีๆนี่เองนะครับอ่ะมาดูในฟีเจอร์ต่อไปนิดนึงไหนไหนๆก็พูดถึงลำโพงแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ driver ของเขา woofer จะอยู่ที่ ห้าจุดสองห้า นิ้วนะครับ เป็นอลูมิเนียมโคลนนะครับผมและ tweeter หนึ่ง นิ้วนะครับ เป็น vented aluminum dome นั่นเองนะครับ ตัวนี้เขาบอกเลยครับว่า perfect sound นะฮะโอ้โหสุดๆจริงๆ ตัวผมยอมรับคำว่า perfect sound ของ KEF จริงๆ นะครับนะฮะเพราะว่าถูกออกแบบ matching ทั้งลำโพงทั้งแอมป์แถมยังมี ดี เอส พี ในตัวด้วยอ๋อ ดี เอส พี หมายถึงอะไรนั่นคือการจัดแจงระบบอะคูสติกได้หลากหลาย หมายถึงลำโพงคู่นี้เขาสามารถที่จะวางในห้องหรือว่าในตำแหน่งที่อาจจะมีอะคูสติก มีอุปสรรคใดๆขวางกั้นเนี่ยเขาสามารถมี ดี เอส พี ในตัวความฉลาดในการประมวลผลของเสียงเนี่ยนะครับ ให้ได้เสียงที่ละเมียดและก็ดีถูกต้อง ได้ในทุกๆสถานการณ์นะครับ เรียกว่านะครับระบบ ดี เอส พี นั้นจะช่วยให้คุณไม่ต้อง set up อะไรยาก เพราะนี่คือลำโพงที่ matching แล้วก็ set up ง่ายจริงๆนะครับ เรามาดูค่าของ Frequency Response กันบ้างนะครับสำหรับ KEF แอล เอส ห้าสิบ Wireless ทู ตัวนี้นะครับ จะให้ค่าความถี่ตอบสนองความถี่อยู่ที่ สี่สิบ ถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน เฮิรตซ์นะครับ ต้องเรียกว่าเกินหูมนุษย์ไปเยอะนะ หูมนุษย์ฟังได้แค่ สองหมื่น นะฮะนี่ สี่หมื่นเจ็ดพัน เฮิรตซ์เลยนะครับ เท่าที่ผมได้ลองทดสอบผมต้องบอกว่าเสียงเบสของเขานี่เรียกว่า หนักแน่นแล้วก็รุนแรงแล้วก็เป็นตัวโน้ตเป็นตัวเป็นตนนะครับ ชอบมากๆนะฮะอยากให้ทุกคนฟังแน่นอนสำหรับลำโพงคู่นี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสำหรับ KEF แอล เอส ห้าสิบ Wireless ทู ตัวนี้นะครับ ที่อยู่ตรงหน้าของผมตัวนี้จะเรียกว่าสี Titanium Grey นะฮะแล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีดำนะครับสีดำก็จะเป็นสีดำด้าน แล้วก็สีขาวครับก็จะเป็นสีขาวด้านนะครับโหเรียกว่าสวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ ไม่เฉพาะแค่ความสวยงามอย่างเดียวนะฮะคุณจะเอาไปวางบนโต๊ะคอมพิวเตอร์นะครับในการทำงานนะครับหรือว่าจะเป็นแบบมุมกาแฟนะครับหรือว่าเป็นห้องนั่งเล่น หรือจะเป็นห้องนอนผมบอกเลยครับ คู่นี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวังนะครับ หรือหลาย ๆ ท่านนะครับในวงการเบื้องหลังนักดนตรีนะครับเบื้องหลังของ Sound Engineer ต่างๆ ก็มักจะนิยมนำ KEF ไปเป็น reference นะครับเป็นลำโพงอ้างอิงนะครับเป็นลำโพงมอนิเตอร์ที่เรียกว่ามีความเที่ยงตรงสูงนะครับ ผมบอกเลยครับว่าสำหรับใครที่กำลังมองหาแบบ ชิ้นเดียวจบอะ นี่คือลำโพงไร้สายที่ดีและให้เสียงที่แบบ high-end จบมานะครับผมราคาค่าตัวของเขานะครับบอกเลยครับ ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ต้องเรียกว่าราคานี้ไม่ถึงแสนนะครับ แล้วก็คุ้มค่าเกินราคาเป็นอย่างยิ่ง เพราะนี่คุณภาพเสียงของลำโพงไร้สาย ณ ชั่วโมงนี้ ผมให้การันตีเลยนะครับ KEF แอล เอส ห้าสิบ Wireless ทู ที่ทุกคนต้องมีถ้าคุณรักเสียงแบบ High End และคุณภาพสูงสวยงามแบบนี้ ห้ามพลาดเลยนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณบริษัท วี แก๊ส เป็นอย่างยิ่งนะครับ และก็ dealer ทั่วประเทศเลยนะครับ ทุกคนสามารถหาซื้อได้ไม่ยากครับ เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอ่ะท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขเป็นอย่างยิ่งในการเล่นเครื่องเสียงครับ ไม่ต้องซื้อเยอะ ไม่ต้องซื้อสตรีมเมอร์ไม่ต้องซื้อแอมป์นะครับ ไม่ต้องซื้อสายอะไรกันเยอะแยะมากมายนะครับ เล่นคู่นี้ได้เลยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข วันนี้ AudioNice ผมลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ
Troubles what you're in, trouble with that dress that's as black as my heart on this train.
Je t'écris de la main gauche, celle qui n'a jamais compté, c'est celle qui faisait les fautes, du moins on l'a raconté. Je m'efforçais de la perdre pour trouver le droit chemin. Une vie sans grand mystère où l'on se donne pas la main.